ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย แต่ตอนนี้ คงมีแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้น ที่ทนฝนแดดลม ที่สมุยลา อยู่นานแล้ววัน แต่ยังไม่มา
มันใช่เพลงเดียวกับที่ผมเคยฟังไหม
อย่ารบกวนอย่ารบกวน เราต้องเข้าให้ถึง
อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี
ไปต่อเลยลองช่วยนักร้อง
เดี๋ยวไปเห็นขวานไม่มาลองกันนะ
บ่หลอกมาแต่ต้นกูหลอกมันบ่ได้หรอก
ลองช่วยหน่อยลองช่วยหน่อย
นั่งรอเธอ
มันคนละอย่างเลย
คือ
อะไรนะ
battle อยู่ battle อยู่
เอา มันเดี๋ยวไปเห็น
กองขาไว้กองต้องไปเรื่อยๆกอง นัก
เราผมทำธุรกิจก่อน เดี๋ยวไปเห็น
ไปตรงนี้
ห่อใส่โอ้โห
ไปแล้วไปเรื่อยๆแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยจำมา
ไป
ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย
เหมือนเหรอตัว
มีเพียง
อยากมึง
ไม
แต่เนี่ยสิกล้าพ่อมึง
้ ต้องอยู่คู่กัน
อ่ะลองช่วยหน่อยลองช่วยหน่อยต้องช่วยช่วยกันหน่อย ช่วยช่วยกันหน่อย <laughs> ดูกูก็ช่วยแล้ว
ยายสา น้องไว้ใจครับ
ฝนแดดลง นั่งรอเธอที่สมุยลา อยู่นานแล้วว่า